สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ป่าเช่นเคยนะคะ วันนี้พิกัดเฮนาเวซี 20 นาทีเท่านั้นเองเข้าป่าเพื่อนๆคะมาดูกันว่า 20 นาทีก็ได้อะไรบ้าง เนาะ ดูนะคะ 20 นาที ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นลูกดำกับลูกแดงนะคะ ลูกดำก็บลูเบอร์รี่ป่านะคะ ดูลูกแดง ช่วงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะหนาตาเลยทีเดียว เวลาเราจ้วงตักเนี่ย มันก็จะติดมาด้วยนะคะ มันยากที่จะทำความสะอาด ความสมบูรณ์ของป่านี้นะคะ ความสมบูรณ์ของป่านี้ดูนะคะ จากมุมเงย จะเห็นว่าทั้งแดงทั้งดำนี้หนาตาพอสมควร เพราะว่าเรานั่งลง พอเรานั่งปุ๊บ มันก็จะมองเห็นมุมเงยเนาะ เพราะว่าลูกดำลูกแดงเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ใต้ใบ เห็นไหมคะ มันจะซ่อนอยู่ข้างล่างใบ ตอนนี้ก็คือยุงและ เห็บเหาเนี่ยรุมเร้าหัวก้อยมากเลยนะตอนเนี้ย นะคะ มันก็จะมีทั้งเศษ หญ้าเศษกิ่งไม้นะคะ ดูสิเนี่ยความสมบูรณ์ของป่าเห็นไหมคะ เวลาเราช้อน เราก็จ้วกจ้วกจ้วกเลยค่ะ จ้วงตักจ้วงตักเลยนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนไหมเนาะเพราะว่าก้อยจะพยายามไม่ขยับกล้องแต่อย่างใดนะคะ โอ้ยยุงก็กัดค่ะคุณค่ะ นี่นะคะ ลูกดำบลูเบอรี่ป่ามุสติกะหรือ ภาษาอะไรกะ นี่นะคะ ความสมบูรณ์ของมัน เห็นไหมคะ โอ้โห ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะมีแรงตักกันแค่ไหนณตอนนี้ก็คือยุงมันเริ่มได้กลิ่นก้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก้อยก็ต้องขอตัวจ้วงสักนิดหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใส่เน็ต เพราะเนี่ยมันมากัดตามขอบแก้มตามอะไรเนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวเราต้อง ใส่เน็ต แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆบางคนมีที่ดีกว่าก้อยก็มีนะคะ ใครที่อยากได้เสื้อมุ้งนะคะ ก็ไปหาเอาได้นะคะ ตามร้านทั่วไป เนาะอันนี้ วิธีใส่ มันจะได้กัดเราไม่ได้นั่นเอง เพราะ ไม่รู้มันหลุดเข้ามาหรือว่ายังไง มันมาเงี้ยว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 หูก้อยเนี่ย โอเค ลุย มา วันนี้ก้อยเอาที่ตักอันเล็กมาเนาะมันจะได้สะดวกมือ ไป ตักกันค่ะ โอ้ยอยากให้เห็นจังเลยเนี่ยเวลามันกล้องแกล้งกล้องแกล้งลงมาที่ตะกร้อเนาะ เราแทบจะไม่อยากให้มันตกลงไปที่พื้นเลยอะ่ะ จ้วกเอาจ้วกเอาค่ะคุณคะ อยากจะบอกว่าแดดมันยังไม่สะท้อนมาเนาะมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นบางทีเน็ตมันก็ขวางตาเราเหมือนกันเนาะ มองก็ไม่ค่อยถนัดเลยอะ แต่ทีเนี้ยเพื่อความปลอดภัยเนาะ ก็ต้องใส่บ้างอะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ ถ้าใครทำ ผลไม้ขายได้นะรวยเลยแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับความขยันเลยล่ะ ใครขยันมากได้มากเนาะ เพราะบางทีอ่ะ บางคนเขาก็ ไม่สามารถทนอยู่กับป่าได้เนาะยุงก็กัด เห็บก็เยอะโอ้ย ไม่รู้จะหลบท่าไหนแล้วครับเพื่อน อันนี้ก็คืออาศัยว่า ก้อยคือรอบนี้คือเก็บไปกินเองเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยลูกมันฉ่ำมากเลยเพื่อนๆลูกมันฉ่ำแล้วมันก็ใหญ่เนาะเพราะว่าเดี๋ยว เก็บไว้ฟรีซแข็งกินเนาะ คือเราไม่ต้องคิดมากแต่ก็คือจะเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูว่าโอ้โหธรรมชาติเนี่ย ฟินแลนด์นะคะฟินแลนด์ค่ะประเทศอื่นก็มีก็ไปส่องเพื่อนๆอยู่ตาม นอร์เวย์สวีเดนอะไรอย่างนี้เนาะ คือตอนเนี้ยไม่รีบอ่ะ ไม่รีบอ่ะ คือแบบไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันก็แบบ เยอะอ่ะ แต่เราก็ต้องแข่งกับเวลาเหมือนกัน เพราะว่ายุงอ่ะเพื่อนยุง แต่โชคดีตรงนี้มันป่าเปิดนิดนึง เอาเป็นว่าจ้วกตรงไหนเจอตรงนั้นน่ะอะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็คือแล้วแต่เนาะ คือแต่ละคนเขาก็ต้องมีเทคนิคในการตักเนาะตักแบบไหนจ้วกแบบไหนให้ไม่เสี่ยงเจอกิ่งเจอก้านเนาะ บางทีมันก็เป็น อุปสรรคขวางน้ำที่เราต้องฟันฝ่าต่อไป บางทีเรายืนมองตรงๆอ่ะเราไม่เห็นหรอกเราต้องแบบตะแคงดูอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือตะแคงดูเห็นตรงเนี้ย ตอนเนี้ยตะแคงดูก็เห็นตรงนี้หมดเลยอะเนาะ พอไปยืนตรงนู้นนะมองไม่เห็นหรอกตรงนี้ว่ามีหรือไม่มีอ่ะ มันต้องก้มดูค่ะเพื่อน ใครอยากมีผัวฟินแลนด์รีบหาเด้อรวยๆไม่ใช่รวยอะไรนะ ผัวไม่ได้รวยหรอกรวยทำมาหากินค่ะเพื่อนๆ ใครขยันนะรวยเลย แต่บังเอิญอ่ะก้อยจนก้อยขี้เกียจ ก้อยไม่ได้เป็นคนรวย ก้อยเป็นคนไม่ได้มีเยอะ ดูสิเนี่ยจวกมาก็เนี่ยใบทั้งนั้นเลย คือมันก็ต้องมีเทคนิคอะเนาะ ถนัดใครถนัดมันเด้อพี่น้อง อาศัยกะว่าจวกจวกเร็วๆแรงๆแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปทำความสะอาดเองอะเนาะ อุ้ยเนี่ยพอนั่งปุ๊บเห็นเลยเนี่ย ดูสินะ ไม่อยากให้มันร่วงเลยอะ แบบ ต้องจับมุมดีๆ เพราะว่าแบบลูกมันเต่งมากอะ เราไม่ อยากรูดแรงอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกอะเนาะ ใต้ใบอะเพื่อนเอ้ย เยอะแยะ ตรงนี้ก็หญ้าเยอะหน่อยนะ เราก็ช้อนทั้งลูกดำลูกแดงเนาะ แต่ถ้าตรงไหนมันดกลูกแดงมันดกเราก็เจตนาแบบ เนี่ยอย่างตรงเนี้ย เราก็ช้อนไปเลยค่ะลูกแดง เพราะว่ามันแบบฉ่ำเหมือนกัน ลูกแดงก็คือ มันให้วิตามินซีสูงเหมือนกันเนาะ เราก็ต้องไปแยกอีกไอไหนแดงกำๆแดงฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีถ้าลูกไหนขาวหน่อยอะ ที่แบบ แดงอ่อนๆชมพูชมพูนั่นคือมันยังไม่สุกดีเราก็ต้องเก็บทิ้งนะคะ โอเคเนาะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวก้อยขอตัวไปจวกตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอา บรรยากาศตรงไหนที่แบบเด็ดๆเดี๋ยวมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูอีกเนาะโอเค โอ้โหดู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 เนี่ยโอ้โหเนี่ยไม่รู้จะจ้วงท่าไหนเนี่ย มันเต่งมากค่ะเพื่อนๆมันเต่งมากค่ะ ลูกแบบบางที ดวงอาทิตย์มันยังไม่ค่อยส่องแสง มันก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดเนาะมันก็เลยเข้มๆอะค่ะ เนี่ยแบบมุมเนี้ยอยากให้เห็นของจริงมากเลยแบบ เรารักป่าเลยอะ โอ้ยยุงก็รุมเร้าก้อยมากเลยตอนเนี้ย บางทีก็จวกหญ้าจวกกิ่งไม้มาด้วยเราก็ต้องไปทำความสะอาด อุ้ยแบบไม่อยากให้มันตกเลยแม้แต่ลูกเดียวเนี่ย เนี่ยความลำบากของคนเก็บผลไม้เนาะ ดูสิเนี่ยต้องมาทนกับยุงต้องมาทนกับ หมัดเห็บ ดูดเลือดไรไหนจะสัตว์ป่าอีก โอ้ยกราบหัวใจงามๆของคนขยันเด้อค่ะเด้อ โอ้ย แต่ละป่ามันก็ มีความดกความชุ่มชื้น ไม่เหมือนกันเนาะ คือทุกที่นะคะไม่เหมือนกันทุกคนเก็บได้ทุกที่นะคะ ถ้าป่าไหนมีป้ายชื่อแขวนว่าห้ามเข้าหรือเป็นที่ส่วนตัวอันนั้นก็เข้าไม่ได้เนาะ แต่ทุกป่านะคะ ไม่อยากจะให้มันร่วงเลยอะ ต้องค่อยๆ ช้อนเขา ปนมาอย่างเงี้ยค่ะลูกดำลูกแดงเราต้องไปเก็บออก หรือเราจะอยากจะกินแบบมิกซ์อย่างนี้ก็ได้เนาะ เอาละค่ะเพื่อนๆพอดีก็มีเวลาไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าจะต้องรีบกลับแล้ว ทีนี้วันนี้ที่มาเก็บเนี่ย เป็นลักษณะของการเก็บเพื่อกินเองนะคะ แต่ถามว่า สำหรับคนที่อยากจะเก็บ เพื่อหาเงินนะบอกเลยฟินแลนด์นะ ขายได้ค่ะเพื่อนๆขายได้ขายเป็นราคาด้วยแต่ว่าปีนี้ผลไม้ดกทุกที่ค่ะทุกป่า ราคาอาจจะ ตกลงนิดนึงแต่ถามว่ามันอยู่ที่แรงเพื่อนๆแล้วล่ะว่าจะเก็บมากแค่ไหนแล้วก็ เป็นเงินแน่นอนเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับกำลังของเพื่อนๆยิ่งเปิดฤดูกาลใหม่ๆอ่ะราคายิ่งดีเพราะมันยังใหม่อยู่นี่นะตอนนี้ยุงก็เนี่ยเริ่มมาละยุงมันเริ่มตื่นละ โอเคนี่นะคะผลงานคือวันนี้คือเอาแค่นี้ เพราะว่าเพื่อกินเพราะว่าเราเลือกแต่ลูกเต่งๆเนาะลูกใหญ่ๆเนาะ แต่อย่างใครที่เก็บมือเนาะเก็บโดยที่ไม่ต้องใช้ที่ตักอันเนี้ย เก็บแบบเก็บมือเนาะใช้มือเก็บโดยที่ไม่ใช้ตะกร้อเก็บอ่ะมันก็จะเป็นราคาก็คือไม่ต้องมาทำความสะอาดก็คือเอามือเนี่ย เด็ดตรงๆจากต้นมันเลยทีละเม็ด2เม็ด3 4 5เม็ดเนาะ โดยที่ไม่ต้องทำความสะอาดแต่จะเสียเวลาอย่างมากแต่คุณภาพของลูกนะ ดีสุดๆแล้วเป็นราคาด้วยนะคะอันนี้ก็คือเอาไว้ เป็นทางเลือกแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเนี่ย ชีวิตในฟินแลนด์เนี่ย หน้าร้อนเนี่ยหากินได้จริงๆกับป่าไม่ว่าจะเป็นลูกดำลูกแดงเนาะแล้วก็ไปถึงเห็ดต่างๆด้วยอันนี้ก็คืออยากจะบอกเลยว่าคนที่หาเงินกับป่าฟินแลนด์ได้เนี่ยนับถือเลยอ่ะนับถือเลยมีนิ้วโป้งกี่นิ้วจะยกให้ทั้งหมดเลย <laughs> นับถือเลยแบบว่าเก่งอ่ะแล้วอดทน ต้องอดต้องอึดของแท้แท้ทรูจริงๆเลยสำหรับคนที่มาเก็บผลไม้อะเนาะ แต่ก็อันนี้ก็คือฝากไว้เรื่องความปลอดภัยนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่เข้าป่าถ้ามีแบบอุปกรณ์ ฉุกเฉินได้ยิ่งดีเนาะอย่างเช่นพวก แมลงทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณมีเสื้อเน็ตโอเคอาจจะขวางในเรื่องของการมองเห็นของคุณสักนิดนึงแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะไหนจะมดไหนจะงูไหนจะแมลงตอดแมลงต่อยเยอะแยะมากมายนะคะก็คือคลิปนี้ก็คือขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกคนรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนค่ะสาธุ มอยมอย